รองผู้อำนวยการโรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง และอาจารย์ทุกท่านตลอดทั้งนักเรียน ดิฉันนางธนาเกียรติเล่งตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์ครอบครัวและบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลเหนือคลอง ในนามของตัวแทนโรงพยาบาล ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันรณรงค์วันเอดส์โลกวันนี้ ตามที่วันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปีเป็นวันเอดส์โลก โรงพยาบาลเหนือคลองได้ดำเนินการรณรงค์วันเอดส์โลกทุกปี ปีนี้ได้ดำเนินการในวันที่ 30 พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป้าหมายโรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง นักเรียนมัธยมทุกระดับชั้นทุกคน ระยะเวลาครึ่งวันบ่าย ซึ่งกิจกรรมวันนี้มีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนทุกคนมีความรู้เรื่องเอดส์และแนวทางการเลือกการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย โดยกิจกรรมในวันนี้มีนิทรรศการความรู้เรื่องระดับความเสี่ยงในการมีเพศสัมพันธ์ ทางเลือกที่ปลอดภัย ทักษะการใช้ถุงยางอนามัย ถามตอบปัญหาคาใจเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์หรือการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย ตลอดทั้งมีกิจกรรมเต้นเพื่อชีวิต Dance for Life ตลอดทั้งมอบรางวัลแก่ผู้ชนะใจกรรมการในการประกวดคำขวัญวันเอดส์โลก ซึ่งการรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ต้องร่วมมือกันทุกฝ่าย ตลอดทั้งปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนมีความรับผิดชอบในตนเองในการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย โดยมุ่งสู่เป้าหมายที่เป็นศูนย์ ทั้งไม่มีการติดเชื้อรายใหม่ ไม่มีการตายเนื่องจากเอดส์และไม่มีการตีตราและเลือกปฏิบัติ การร่วมรณรงค์คือการประกาศให้รู้ว่าเราจะเดินหน้าต่อสู้ร่วมกัน แม้ว่าเส้นทางจะยาวไกล จะมีอุปสรรคสักเพียงใดเราก็จะไม่หยุดยั้ง ในนามตัวแทนของโรงพยาบาลเหนือคลองต้องขอขอบคุณ ทุกท่านทุกฝ่ายที่สนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดกิจกรรมการรณรงค์ในวันเอดส์โลกในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ผู้แทนโรงพยาบาลเหนือคลองท่านอาจารย์และนักเรียนที่รักทุกคน กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในกิจกรรมรณรงค์วันเอดส์โลก จากการที่ได้ฟังคำกล่าวรายงาน นับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับทุกคนที่มีโอกาส เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ สำหรับแนวคิดการป้องกันและการแก้ไขปัญหาเอดส์ มีเป้าหมายหลักคือ การมุ่งสู่เป้าหมายที่เป็นศูนย์ ทั้งการไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ไม่มีการตายเนื่องจากเอดส์ และไม่มีการตีตราและเลือกปฏิบัติ การให้ข้อมูลที่ถูกต้องในด้านเพศศึกษา การจัดกิจกรรมวันเอดส์โลก เป็นโครงการที่มุ่งให้เยาวชน มีการเรียนรู้ ในการค้นคว้าปัญหา และป้องกันการติดเชื้อ และการแพร่กระจายโรคเอดส์ในกลุ่มเยาวชน มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคเอดส์ โอกาสนี้ ผมขอให้กิจกรรมรณรงค์วันเอดส์โลกครั้งนี้ ประสบกับความสำเร็จ และนักเรียนทุกคนได้รับสิ่งที่ดีๆวันนี้ นำไปใช้และปฏิบัติได้เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการ จัดกิจกรรมวันรณรงค์ วันนี้ ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมรณรงค์ครั้งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ คณะ วิทยากรนะครับจาก โรงพยาบาลเหนือคลองอีกครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ที่ได้มีโอกาสมาพบปะ กับลูกๆและกับเจ้าหน้าที่ ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วม ที่ได้เข้ามาให้ความรู้กับบุตรหลานกับเยาวชน นะครับซึ่งเป็นกำลังที่สำคัญของชาติได้ในโอกาสต่อไป นะครับโรคเอดส์ก็เป็นโรคที่แพร่หลายมากนะครับในสังคมปัจจุบัน นะครับ ลูกๆก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นวัยรุ่นเป็นวัยเจริญพันธุ์นะครับถ้าไม่มีความรู้ในเรื่องของการป้องกัน นะครับ ก็อาจจะทำให้ลูกๆได้รับเชื้อ ซึ่งปัจจุบันโรคเอดส์ ยังไม่มียารักษาที่ให้หายขาดได้ นะครับแต่ ก็มียาที่ บรรเทา หรือระงับนะครับ ซึ่งก็ วันนี้ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับลูกๆได้พบปะกับ เจ้าของโดยตรงผู้มีความรู้โดยตรง นะครับความจริงเรื่องโรคเอดส์ กลุ่มสาระ ศึกษา นะครับก็ได้มีการเรียนการสอนอยู่ในหลักสูตรอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อให้ความเข้มข้นเพื่อให้ได้พบกับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของการให้ดูแลรักษา นะครับ เรื่องของโรคเอดส์ต่างๆนะครับโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลนางรองอีกครั้งหนึ่งครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ